ก็สวัสดีผู้การ Azur Lane ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ Azur Lane นั่นแหละ แต่ว่า <laughs> ไม่เกี่ยวกับในเกมนะครับผม ก็คือผมไปซื้อสั่งซื้อสินค้าอะไรบางอย่างมา ของ Azur Lane นะ แล้วก็ผมก็จะมาแกะกล่องรีวิววันนี้ จริงๆว่าจะทำโต๊ะให้มันโล่งกว่านี้อยู่หรอก แต่ว่าห้องผมมัน ที่มันน้อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาของที่บนโต๊ะผมตอนนี้ไปไว้ที่ไหนนะ ก็เดี๋ยวผมขอพับคีย์บอร์ดแป๊บหนึ่ง อ่าประมาณนี้แล้วกัน ก็อย่างแรกแกะกล่องกันก่อน ซึ่งผมไม่มีกรรไกรหรือว่ามีดนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้ท่าไม้ตายนั่นก็คือกุญแจห้องนะครับ เอ้ย ไม่เข้าอ่ะ อ่า ได้แหละ ปึ๊บ แบบนี้ เฮ้ย เขาแปะเทปมันเหนียวใช้ได้นะเนี่ย จะได้ละ เอาละ เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเปิดได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเปิดได้แบบนี้ไม่ยากละ เพราะว่ามันรูดปื๊ดนี้ได้ เฮ้ย เทปฝั่งนี้เหนียวว่ะ ได้ละ ก็ดีนะฮะ อันนี้สิ่งที่เราเราจะรีวิวกันวันนี้ อ่า ไอตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้น่าจะเป็นใบเสร็จหรือเปล่า ผมขอเช็คก่อน อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้เป็น คู่มือที่ร้านที่เขาสั่งเขาให้มานะครับผม จะบอกเรื่องขนาดไซส์ของข้างในกับ ซองพลาสติกพวกอะไร ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่ คือเขาบอกซองพวกนี้บอกว่าอันไหนใส่กับอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาไอ้ซองเนี้ยไปเก็บก่อน กะ เอาละทีนี้เราต้องมานั่งแกะซองนี้ก่อน ติดเทปไม่เยอะใช่ไหมเนี่ย ก็ ห่อกันกระแทกธรรมดา นะครับสำหรับของที่ ไม่ได้แบบ เออต้องใส่กันกระแทกอะไรขนาดนั้น ส่วนนี้ คือสติกเกอร์ของร้านที่สั่งมาครับที่เนี่ยสติกเกอร์ที่เขียนว่าบีนบุ๊ก ก็ถ้าหากว่าใครสนใจไอ้ตัวนี้ก็ลองไปสอบถามร้านเขาดูได้นะ แต่มันเป็นของ pre-order ผมคิดว่าเขาคงไม่สต็อกของไว้เท่าไหร่ เอาละทีนี้ไอ้ซองเนี่ยแกะไงเอ่ย อืม ค่อนข้างจะ มันเป็นมันเป็นซีลพลาสติกธรรมดาเหมือนกับ อ่า ถ้าใครเคยไปงานหนังสือก็จะเคยเห็นหนังสือมันหุ้มซีลพลาสติกใช่ไหมมันจะเป็นซีลแบบเดียวกัน โอเคงั้นต้อง แกะเบามือนิดนึงซึ่งใช้เล็บแกะน่าจะโอเคกว่า อันนี้ อันนี้น่าจะเล็บแกะ เพราะว่ามันมีช่องว่างอยู่นะครับ ผมก็เอาเล็บผมจิ้มเข้าไปนิดนึง แล้วก็ลูดนะ โอเคเรียบร้อย ทีนี้ค่อยๆ ได้ละหลุดละ โอเค ตัวนี้ คืออะไรเอ่ย ตัวนี้ คือคู่มือการเล่นภาษาไทย ซึ่ง น่าจะเป็นของที่ร้านเขาให้มาเนี่ยแหละนะ ตัวนี้นะ หนึ่งเห็นแป๊บนึงนะผม <laughs> หาจุดศูนย์กลางกล้องตัวเองไม่เจอเว้ย นี่เขาเขียนว่าอะไร แผนการชั่วร้ายของ ปูริจิ อันน่าจะหมายถึงพูริเฟอร์นะครับ <laughs> ไซเรนตัวแสบ เรือรบอย่างคุณเลยต้องตกอยู่ในกับดัก และมิติคู่ขนาน โอ้ คิดได้เนาะ เออแป๊บหนึ่ง เอาหนึ่งนะผมจะแกะใบนี้ออกมาก่อน โอเค เรียบร้อยละ ตัวนี้ก็ใส่ซองมาให้อย่างดีก็ ขอออกมาเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นคู่มือการเล่น อ่า ฟึบ โอเค ก็จะมี รายละเอียดเกี่ยวกับ ลำดับการเล่นของเกม อุปกรณ์ภายใน แล้วก็การเตรียมการเล่น ข้างหลังมีอะไร ข้างหลังจะมีเคล็ดลับ มีจุดจบของเกม แล้วก็มีกติกาเสริม อ่า แล้วก็มีผู้จัดทำเนาะ โอเค เอาใบนี้ผมพับไว้ก่อน เอาไว้นี่แล้วกัน อันนี้ไว้ด้วยกันเดี๋ยวหาย ทีนี้ เราก็มาดูข้างในตัวกล่องตัวนี้กันบ้าง อ่า ไอตัวนี้ เปรียบลองเราเปรียบเทียบกันดู อย่างกับของ Official เลยนะ หรือว่าเขาไอ้นี่วะ เออเขาแบบเป็นตัวแทนจำหน่ายปะวะ เนี่ย ใบใบมันธีมเดียวกันเลยอะสีต่างกันนิดเดียว นะครับ เดี๋ยวเอาไอ้ใบคู่มือนี้ไปเก็บก่อน โอเค ทีนี้เราดูในกล่องกันบ้าง อ่ามันต้องเปิดอะไรก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นของเปล่าๆ ใส่ไว้ให้มันเต็มกล่องเฉยๆ เพราะว่า ตัวสินค้ามันไม่ได้เต็มกล่องนะครับ โอเค ก็จะเป็นเหมือนการ์ด เอาอันนี้ออกก่อน โอเค อันนี้น่าจะเป็นการ์ดตัวละคร หรือเปล่า อ่าใช่ ก็ตัวละครนะครับ ก็จะมี ยานามิ อ่ะ ฟูบุกิ กราฟชเป ยูนิคอร์นนะครับ ไปหนึ่งผมจัดพื้นที่กัน รกเหลือเกินโต๊ะผมนะ เอ่อ อันนี้ เลอเทอริเบิล อันนี้ดาวินซี่ น่าจะใช่เลโอนาร์โด ดาวินซี่ ดิมิ นะครับ ปาเมียส ขอ ขอกินพื้นที่หน่อยครับ เต็มแล้ว เต็มแล้ว เอดินบาระนะครับ อีเดนเบิร์ก ลาฟี่ จาเวลิน ฟอร์ดแลนด์ แล้วก็ แวมไพร์ กี่ตัว มีทั้งหมด สิบสาม ตัว เดี๋ยวผมเก็บก่อน ก็ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ใบหนึ่ง ปึ๊บ หาวางไว้ก่อน ส่วน การ์ดชุดนี้ ผมคิดว่า ถึงแม้ว่าผมจะไม่พลิกอีกด้านหนึ่งให้ดู ทุกคนก็น่าจะรู้มันเป็นอะไร แบบนี้ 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 แล้วก็ ปึ๊บ แบบนี้ เฮ้ย ใครมันคิดเกมแบบนี้ขึ้นมาวะ มันต้องเป็นอัจฉริยะแน่ๆเลย ก็ ไอตัวนี้ผมคงไม่พลิกให้ดูทุกใบนะ ก็เดี๋ยวนับก่อนมันมีกี่ใบ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ทำไมมันเยอะจังวะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบ ใบอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมขอเช็คตามนี้ก่อนนะครับ ว่ามันมี สามสิบ ใบตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่า อ่า ใช่นะครับ เขาจะบอกว่าจะมีการ์ดสาวน้อย ก็คือหมายถึงเซตนี้จะมีทั้งหมด สิบสาม ใบ แล้วก็ จะมีการ์ดกางเกงในก็คือเซตนี้ทั้งหมด สามสิบ ใบ <laughs> หรือเปล่าวะ เอาไม่ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่า อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าการ์ดสาวน้อยส่วนล่าง อันนี้เขาเรียกว่าการ์ดสาวน้อยส่วนบน แล้วก็ การ์ดกางเกงใน น่าจะเป็นอันนี้ ตัวนี้มันจะเป็นการ์ดประมาณว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม สัญลักษณ์อะไรเอ่ยใช่ไหม โอ้ <laughs> โอเค โอเค ตายละ ตายละ แป๊บหนึ่ง เนี่ย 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 การ์ดมันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่า ผมต้องพลิกกลับด้านนะ ให้ทุกคนดู ปึ๊บ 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 เร็วๆนะ เรา เรา เราจะไม่ค้างนาน อะไรประมาณนี้ ก็คือ อันนี้ สามสิบ ใบ แล้วก็อันนี้จะเป็น สามสิบ ใบ น่าจะตรงกับที่ในเนี่ยมันมีทั้งหมด แล้วก็อันนี้ อันนี้คือการ์ด อ่า ไปหนึ่งครับ ตัวนี้มันก็คือเป็นการ์ด เอาไว้ทายคำตอบนั่นแหละ เพราะว่า <laughs> คำตอบน่ะ มันจะเป็น yes or no แล้วเราก็จะต้องตอบว่ามัน yes หรือมัน no มันมีการ์ด no ไหมวะ อ๋อ นี่ไงการ์ด no อยู่นี่นะครับ ก็ที่เหลือ ก็จะเป็น ไอ้การ์ดแบบเมื่อกี้ นะครับผม อยู่ในส่วนนี้เหมือนกัน โอ้โห มีกี่ใบ ถึงเพื่อความชัวร์ผมขอนับอีกรอบนะ สาม สี่ ห้า สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เอ้ย ยี่สิบเอ็ดเหรอ ต้องลบเมื่อกี้ออก ยี่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคนะครับผมก็คือ อ่า ผมแยกการ์ดที่ไม่ใช่ออกมาก่อน ก็คือการ์ด yes การ์ด no นะครับ แล้วก็ การ์ดอะไรเอ่ย โดยถ้าแยกการ์ดกลุ่มนี้ออกมาจากกันแล้วเนี่ย มันก็คือจะมีการ์ดกางเกงในน่ะ สามสิบ ใบ เท่ากับไอ้ตัวนี้ สามสิบ ใบ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะผมขอเช็คหน่อย มีอันไหนที่มันขึ้นภาพไม่ได้ปะวะ โอ้ พอสมควรนะครับผม มีอันที่ไม่เหมาะแก่การขึ้นภาพพอสมควรนะครับ ตายห่าวะ คิดถูกคิดผิดที่มารีวิวอันนี้ไว้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอุปกรณ์ที่มาในกล่องเนาะ ผมขอแยกไอ้พวกนี้ไปไว้ข้างล่างก่อน เอาสองนี้ออกไปก่อนนะฮะ ไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยวหาย ทีนี้เขาบอกว่าไง เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อน อือฮึ ก็วิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับเกมการ์ดทั่วไปก็คือสับการ์ดแล้วก็แจกนะครับ โดย อ่าผู้เล่นแต่ละคนอ่ะมันจะต้องได้การ์ดส่วนบนแล้วก็ส่วนล่าง เขาบอกว่าให้เล่นเท่าไหร่ เล่น สามถึงสี่ คนแล้วก็เล่นได้ ห้าถึงหก คนนะครับ อืม อ่าเขาบอกว่า ผู้เล่นที่เพิ่งซื้อกางเกงในมา <laughs> หรือผู้เล่นที่เพิ่งเป่ายิงฉุบชนะเป็นคนแรก จะเป็นผู้เล่นหลักนะครับผม โดยผู้เล่นหลักเนี่ยจะได้การ์ด สามใบนี้ไปนะครับผมก็คือการ์ด yes การ์ด no แล้วก็ไอ้การ์ดอะไรเอ่ยนะครับสามใบ โดย ผู้เล่นหลักจะต้องถือการ์ดสาวน้อยหนึ่งใบ อ่าฮะตามความชอบจากการ์ดที่เปิดอยู่สี่ใบ ฮะทีนี้ อ๋อก็คืออย่างนี้ อ่ะสมมติสมมติสมมติว่าผมเป็นผู้เล่นหลักใช่ไหมสมมติผมเลือกเอดินบะระมาใช่ไหม อ่า ตอนแรกเขาบอกว่าให้วางไงหรือวางคว่ำวะ ก็ เขาบอกว่าให้วางงี้กับอย่างนี้เว้ย และทีเนี้ย สมมุติว่าทุกคนที่ดูคลิปอยู่เป็นผู้เล่นรองใช่ไหมสมมติผมเป็นผู้เล่นหลักนะ ก็คือทุกคนจะต้องทายไว้ว่าภายใต้การ์ดใบเนี้ย มันมีอะไรอยู่เว้ย โดยจะต้องเป็นคำถามที่ผมสามารถตอบได้ว่าเป็น yes เป็น no หรือว่า <laughs> มันไม่ใช่แบบ อย่างว่าอันเนี้ย น่าจะตอบได้อ่า ก็คือคนเล่นอ่ะมันจะถามกลับมาได้กันคนละสองรอบ พอถามคนละสองรอบแล้วก็เปลี่ยนคนนะครับ อ่าทีนี้ ก็ถ้าหากว่ามันรู้ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม ให้ให้ถามต่อเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีคนตอบได้เนาะ แต่ที่เนี้ยถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าอันไหนมันเป็นสิ่งที่อันไหนมันเป็นอันที่ถูกต้องอะอย่างอ่าสมมุติ เราถามตอบกันมาสักพักหนึ่งเลยไหมคิดว่าใบนี้เป็นใบที่ถูกต้องขึ้นได้ป่ะเออใบนี้น่าจะขึ้นได้สมมุติว่าตอบอันนี้มามั่นใจมากว่าเป็นอันนี้ อ่าผมก็จะเช็คกัน ซึ่งมันไม่ถูกนะครับผม ทีนี้พอมันไม่ถูกแล้วเขาว่าไง อ๋อ คือถ้าคิดว่าเป็นตัวไหนอ่ะ ให้เอาไอ้ตัวเนี้ยมาหงายทิ้งไว้นะครับผม ที่หน้าของตัวเองนะครับ โดยหยิบเลย ไม่ต้องรอคนอื่นหยิบนะครับ เป็นเหมือนกับการแย่งกันอ่ะ เออ ทีนี้เขาว่าไงต่อ ถ้าคิดว่าไม่มีการ์ดเหลืออยู่บนโต๊ะแล้ว สามารถบอกผ่านได้ ก็จะได้จั่วการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบ ก็ ก็คือแปลว่าไอ้การ์ด ไอ้การ์ด ไอ้การ์ดกลุ่มเนี้ย ตอนแรกมันต้องโดนแจกมา แต่ว่าถ้าคิดว่ามันไม่อยู่ในเซตตัวเนี้ย ก็คือให้จั่วได้นะครับ เขาว่าอะไรอย่างนี้ไหมผมขอดูหน้าหลังก่อน ทีนี้เรามาพูดถึงจุดจบของเกมนะครับผม ก็คือทุกคนนะอย่างสมมุติเรามีกันสี่คนนะครับผม สี่คนมันตั้งวงกันมาเล่นกันสี่ด้าน ใช่ป่ะ ถ้าสมมุติว่าได้เล่นเป็นผู้เล่นหลักแล้วกันคนละหนึ่งรอบใช่ไหมเกมจะจบลงเมื่อผู้เล่นหลัก อ๋อ ก็คือได้เล่นกันคนละสองรอบก็คือ จะมี ก็คือแต่ละคนอาจจะได้วางตัวละครกับไอเนี้ยคนละสองรอบกัน ถ้าครบสองรอบทุกคนแล้วก็คือถือว่าเกมจบนะครับผม เขาว่างั้นนะ ขอได้รับการเกมในสองใบจากการตอบถูก อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือผู้เล่นหลักจะเป็นไอ้นี่ คือผู้เล่นหลักแต่ละคนอาจจะได้ตัวละครมาหนึ่งตัว ถูกไหมครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ซึ่งถ้าหากว่าใครอ่ะตอบไอ้ตัวเนี้ยถูกสองอันอ่ะ ก็เกมจะจบแค่นั้นเอง และมีกติกาเสริมด้วยนะ เขาว่าไง กติกาเสริมนะ เขาบอกว่าตอนหยิบการ์ดกางเกงใน หากมีผู้เล่นมากกว่าหนึ่งคนสัมผัสการ์ดพร้อมกันนะครับ ให้ถือว่าคนที่สัมผัสมากกว่าจะได้ไป อ๋อ เพราะว่าตามที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่ากติกาเขาเขาบอกว่าใครจะหยิบก่อนก็ได้ครับ ถ้าหากว่าคนสองคนมันจะแย่ง สมมุติว่ามันจะแย่งใบนี้กันนั่นแหละ ใช่ป่ะ ฟึบกับฟึบ สองคนแย่งกัน ไอ้คนนี้นะครับ คนนี้มันแตะเยอะกว่า คนนี้จะถือว่าได้ไป อะไรประมาณนี้ เออ ก็ ก็ถูกของเขาเนาะ เหมือนกับ มันเหมือนกับเกมแข่งความเร็วอะครับ แข่งกันหยิบอะ มันจะ เฮ้ย มัน มัน มันคล้ายๆเกมอะไรวะ เหมือนเกมแบบจับไพ่แล้วก็ตบไพ่ของญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้อะมั้ง อ่า ต่อไปก็ถ้าหากว่าสัมผัสโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่นจะหยิบอันนึงแต่มือไปโดนอีกอัน ถ้าผู้เล่นคนอื่นอนุญาตก็อนุญาตให้หยิบอันใหม่ได้นะครับผม ต่อไปก็หากผู้เล่นลองลืมคำถามนะครับ ก็คือคนที่ทายว่าไอตัวเนี้ยข้างในเป็นอะไรแหละ เขาสามารถถามคำถามนั้นซ้ำได้ ทีนี้ถ้าหาก การ์ดสาวน้อยส่วนล่างหมดก็คือเซตนี้ ถ้าสมมติว่าถูกใช้หมด จะไม่สามารถจั่วเพิ่มได้ หลังจากคำถามสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าผู้เล่นรองต้องเลือกหยิบการ์ดกางเกงในเพื่อตอบหรือขอผ่านนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้เล่นรองมากกว่าหนึ่งคนยังไม่ได้ตัดสินใจ ให้พวกเขาชี้ไปที่การ์ดกางเกงในพร้อมกัน และหยิบการ์ดที่ชี้ ถ้าชี้การ์ดเดียวกันนะครับ ผู้เล่นที่ชี้ทั้งหมดจะอดได้การ์ด หากรอบนั้นมีคนตอบถูกนะครับผมผู้เล่นหลักจะได้การ์ดสาวน้อยทั้งส่วนบน ส่วนล่างมาไว้หน้าตักตัวเองตามปกติ กำลังคิดอยู่ว่าถ้าจะเล่นนี่ต้องไปหาใครมาเล่นด้วยไหมเนี่ย ก็ เอาจริงกติกามันค่อนข้างยาวแหละ นะ เพราะว่าแค่การ์ดอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ส่วน ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย เอาแบบเร็วๆวะ ไม่ได้เดี๋ยววะ เอาแบบเร็วๆเร็วๆปึ๊บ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  เดี๋ยวแค่นี้แล้วกัน เพราะว่า จะมันจะมีปัญหาเปล่าๆนะครับผม ก็ เฮ้ยอัดคลิปเล่นๆมันยี่สิบนาทีเลยวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละกันนะครับ ก็ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะไปหาเพื่อนเล่นเว้ย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาได้ที่ไหนนะ ส่วนอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเราลงคลิปอะไรดีอะ อันนี้ผมก็ไม่ได้คิดไว้เหมือนกันนะครับผม แต่ ไม่แน่ เดี๋ยวดูก่อนอีกที เพราะว่าตอนแรกจะทำคลิปเกี่ยวกับเกียร์ที่เข้ามาใหม่แหละ แต่ว่าตัวคลิปมัน ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคลิปนะครับ มันเป็นปัญหาที่ตัวเกียร์ รู้สึกว่าตัวเกียร์มัน ไม่ค่อยน่าแบบทำมาอธิบายคนอื่นเท่าไหร่นะครับผม ผู้เล่นเก่าเขาก็คงไม่ค่อยได้สนใจตัวเกียร์ใหม่ที่เพิ่งเข้าเท่าไหร่ยกเว้นปืนลุงนะครับ และในส่วนของผู้เล่นใหม่ก็เกียร์มันน่าทำแหละ เออแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายเขายังไงเนาะ ก็ มันมันน่าทำแต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันอีกทีก็ สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมคิดได้นะ ว่าจะทำคลิปอะไรหรือว่าจะมาไลฟ์อะไรนะครับผม ส่วนถ้าคิดไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะบิดนะครับ ผมจะหายไปเลยนะครับอาทิตย์หน้า ก็เอาไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ